นมเป็นอาหารดีมีคุณค่าต่อร่างกาย ดื่มแล้วชื่นใจ ร่างกายแข็งแรง ยังมีนมถั่วเหลืองดื่มได้ดีและไม่แพง ดื่มแล้วชื่นใจ ร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ ครู Jenny นะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์กันอยู่นะคะ และในวันนี้ครู Jenny จะพาเด็กๆทุกคนมารู้จักอาหารทั้ง 4 ภาคกันเลยค่ะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าอาหารทั้ง 4 ภาคคืออะไร อาหาร 4 ภาคนะคะ ก็คืออาหารทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาหารแต่ละภาคมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครู Jenny ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆกันอย่างเช่นเคยค่ะ เพลงกินผักกัน กินผักกันเถิดเราบวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี
กินผักกันเถิดเราบวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี
กินผักกันเถิดเราบวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี
กินผักกันเถิดเราบวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวา
คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี
เรียนรู้อาหารสี่ภาค อาหารไทยสี่ภาค อาหารภาคที่หนึ่ง อาหารภาคกลาง รสชาติของอาหารในภาคกลางนะคะ จะมีรสชาติที่ผสมผสาน และมีความกลมกล่อมค่ะ อาหารภาคกลางเป็นอาหารที่มีความหลากหลายทางด้านรสชาติ และมีการใช้กะทิและเครื่องแกงมากที่สุด ลักษณะเด่นของอาหารภาคกลางจะมีรสชาติครบ เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม เผ็ด และมีความประณีต ตกแต่งจานอาหารสวยงาม และอุดมไปด้วยเครื่องแกงต่างๆ อาหารภาคกลาง เช่น ผัดไทย แกงเผ็ดเป็ดย่าง ต้มยำกุ้ง ห่อหมกปลา แกงมัสมั่น เป็นต้น อาหารภาคที่ 2 อาหารภาคเหนือ อาหารในภาคเหนือจะมีรสชาติออกมัน เค็ม และหวานเล็กน้อยค่ะ อาหารภาคเหนือเป็นอาหารที่มีรสชาติแบบกลางๆ มีรสเค็มนำเล็กน้อย รสเปรี้ยว และหวานมีน้อยมาก หรือแทบจะไม่นิยมเลยค่ะ ลักษณะเด่นของอาหารภาคเหนือ อาหารพื้นบ้านล้านนา ไม่นิยมใส่น้ำตาล ความหวานจะได้จากส่วนผสมที่นำมาทำอาหาร เช่น ความหวานจากผัก ความหวานจากปลา ไขมันจะได้จากน้ำมันของสัตว์ อาหารภาคเหนือ เช่น ข้าวซอยไก่ ไส้อั่ว แกงแค น้ำพริกหนุ่มค่ะ อาหารภาคที่ 3 อาหารภาคใต้ อาหารในภาคใต้เป็นอาหารที่ค่อนข้างจะเผ็ด ร้อน และมีเครื่องเทศด้วยค่ะ อาหารภาคใต้มีลักษณะผสมผสานระหว่างอาหารไทยพื้นบ้านกับอาหารอินเดีย เช่น น้ำบูดูผสมกับเม็ดเกลือ อาหารปักษ์ใต้เป็นอาหารที่อร่อย รสชาติจัด ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด นิยมใช้เครื่องเทศมาก อาหารพื้นบ้านภาคใต้เป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดีย อาหารภาคใต้ เช่น ข้าวยำ แกงไตปลา คั่วกลิ้ง ผัดสะตอใส่กะปิ ต้มส้ม อาหารภาคที่ 4 อาหารภาคอีสาน อาหารภาคอีสานจะมีรสเค็มและเผ็ดค่ะ โดยใช้วิธีการปรุงอาหารโดยการปิ้ง ย่าง ต้ม ลาบ และก้อยค่ะ อาหารอีสานมีรสชาติเด่นคือรสเค็มจากน้ำปลาร้า รสเผ็ดจากพริกสดและพริกแห้ง อาหารอีสานส่วนใหญ่จะมีลักษณะแห้ง ข้น และมีปลาร้าเป็นส่วนผสมของอาหารแทบทุกเมนู อาหารพื้นบ้านอีสานส่วนมากจะเผ็ด เค็ม และเปรี้ยว คนอีสานส่วนมากจะรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก ข้าวเหนียวจึงเป็นสัญลักษณ์ของอาหารอีสาน อาหารภาคอีสาน เช่น ส้มตำ ลาบ ยำไข่มดแดง และซุปหน่อไม้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับอาหารทั้ง4ภาค เด็กๆชอบทานอาหารในภาคไหนกันบ้างคะ สำหรับวันนี้ครู Jenny ขอมอบหมายงานให้เด็กๆปั้นดินน้ำมัน เป็นอาหารที่เด็กๆชอบทานไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ หรือว่าภาคอีสานก็ได้ค่ะแล้วถ่ายรูปภาพดินน้ำมันที่เด็กๆปั้นมาให้ครู Jenny แล้วส่งรูปภาพมาทางไลน์นะคะ ครู Jenny อยากรู้แล้วว่าเด็กๆจะปั้นรูปอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ครู Jenny ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ